สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้สาวสาจะมาทำแกงกะทิให้พ่อบ้านนะคะ หน่อไม้ดองที่สาวสาทำเองนะคะ ใส่ปาปริก้านิดหน่อย แล้วก็ใส่โหระพา ใส่กุ้ง ใส่หมูสับจ้ะ พี่น้องจ้า มาชมกันเลยค่ะ ตั้งกะทิใส่พริกแกงไฟอ่อนๆ ค่ะพี่น้อง ไฟอ่อนๆ จ้ะ สาวสาใส่น้ำตาลมะพร้าวเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำตาลมะพร้าวเด้อค่ะ หรือน้ำตาลปึกนะคะ พี่น้องจ้า ไฟอ่อนๆ จ้ะพี่น้อง ใส่หมูสับค่ะพี่น้อง ใส่หมูสับลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่กุ้งลงไปจ้ะ รสดีค่ะ แกงกะทิสาวสาใส่แค่รสดีกับน้ำตาลมะพร้าวนะคะ สองอย่างค่ะ ให้พ่อใหญ่ค่ะ หน่อไม้เทลงไปจ้า หน่อไม้ดองสาวสาทำไว้นะคะ ปาปริก้าค่ะ นี่ค่ะ น้ำนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง รอน้ำเดือดอีกรอบนะจ๊ะ หม้อเดือดแล้วค่ะ กระทะเดือดแล้ว น่ากินมากเลยค่ะพี่น้อง หน่อไม้ดองสาวสาอร่อยมากนะคะ เปรี้ยวกำลังพอดีจ้ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ขวดหน้าตาของ หน่อไม้ดองสาวสาค่ะ ขวดน่าฮักค่ะพี่น้อง ใส่ใบโหระพาลงไปจ้า โหระพาก็เก็บเอาในสวนนั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็จะมีดอกนำเด้อจ้าพี่น้องจ้า โหระพา ปลูกใส่กระถางไว้จ้าพี่น้อง เพราะสาวสาไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยทานใบโหระพาเท่าไหร่ ก็เลยซื้อมาปลูกไว้เวลาทำกับข้าวให้คุณลุงค่อยเอามาใส่จ้ะพี่น้องจ้า แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ง่ายๆจ้ะ สาวสาไม่ได้ชิมจ้ะ เพราะสาวสางดกะทิค่ะ โอเค ฝากติดตามในเด้อจ้ะพี่น้อง มักก็กดไลค์เด้อจ้ะพี่น้องจ้า